อย่าทำรูปเคารพสำหรับตัวเจ้าและอย่าตั้งรูปแกะสลักหรือเสาสำหรับตัวเจ้าและอย่าวางหินแกะสลักในแผ่นดินของเจ้าเพื่อกราบไหว้มัน เพราะเราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้า จงรักษาวันสะบาโตของเราและจงเคารพสถานที่บริสุทธิ์ของเราเราคือยาฮูอา หากเจ้าดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและรักษาบัญญัติของเราและกระทำตาม เราจะให้ฝนตกในฤดูกาลของมันและแผ่นดินจะให้ผลผลิตและต้นไม้ในทุ่งนาจะให้ผลของมัน และการนวดข้าวของเจ้าจะยาวนานจนถึงเวลาเก็บเกี่ยวองุ่นและการเก็บเกี่ยวองุ่นจะยาวนานจนถึงเวลาหว่านเมล็ดและเจ้าจะกินอาหารของเจ้าจนอิ่มหนำและจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินของเจ้าอย่างปลอดภัย และเราจะให้สันติภาพในแผ่นดินและเจ้าจะนอนลงโดยไม่มีใครทำให้กลัวและเราจะกำจัดสัตว์ร้ายออกจากแผ่นดินและจะไม่ให้ดาบผ่านแผ่นดินของเจ้า และเจ้าจะไล่ตามศัตรูของเจ้าและพวกเขาจะล้มลงด้วยดาบต่อหน้าเจ้า และ5 คนในพวกเจ้าจะไล่ตาม100 คนและ100 คนในพวกเจ้าจะไล่ตาม10,000 คนและศัตรูของเจ้าจะล้มลงด้วยดาบต่อหน้าเจ้า และเราจะหันมาหาเจ้าและทำให้เจ้าเกิดผลและจะเพิ่มพูนเจ้าและจะสถาปนาพันธสัญญาของเรากับเจ้า และเจ้าจะกินของเก็บเก่าและจะเคลียร์ของเก่าออกเพราะของใหม่ และเราจะตั้งที่ประทับของเราท่ามกลางเจ้าและจิตวิญญาณของเราจะไม่ปฏิเสธเจ้า และเราจะเดินท่ามกลางเจ้าและจะเป็นเอโลฮิมของเจ้าและเจ้าจะเป็นประชากรของเรา เราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าผู้ที่นำเจ้าออกจากแผ่นดินมิสราอิม จากการเป็นทาสของพวกเขาและเราได้หักแอกของเจ้าและทำให้เจ้าเดินตัวตรง แต่หากเจ้าไม่เชื่อฟังเราและไม่กระทำบัญญัติทั้งหมดเหล่านี้ และหากเจ้าปฏิเสธกฎเกณฑ์ของเราหรือหากจิตวิญญาณของเจ้าเกลียดชังคำตัดสิน อันชอบธรรมของเราจนเจ้าไม่กระทำบัญญัติทั้งหมดของเราแต่ละเมิดพันธสัญญาของเรา เราจะกระทำสิ่งนี้แก่เจ้าด้วยและเราจะส่งความหวาดกลัวอย่างกระทันหันมาเหนือเจ้าโรคที่ทำลายล้าง และการอักเสบทำลายดวงตาและกัดกินชีวิตและเจ้าจะหว่านเมล็ดพันธุ์ของเจ้าอย่างไร้ประโยชน์เพราะศัตรูของเจ้าจะกินมัน และเราจะหันหน้าของเราต่อสู้เจ้าและเจ้าจะถูกโจมตีต่อหน้าศัตรูของเจ้าและผู้ที่เกลียดชังเจ้าจะปกครองเหนือเจ้าและเจ้าจะหนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามเจ้า และหลังจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดหากเจ้าไม่เชื่อฟังเราเราจะลงโทษเจ้า7 เท่าสำหรับบาปของเจ้า และเราจะหักความเย่อหยิ่งแห่งพลังของเจ้าและจะทำให้ฟ้าสวรรค์ของเจ้าเหมือนเหล็กและแผ่นดินของเจ้าเหมือนทองสำริด และกำลังของเจ้าจะถูกใช้อย่างไร้ประโยชน์และแผ่นดินของเจ้าจะไม่ให้ผลผลิตและต้นไม้ในแผ่นดินจะไม่ให้ผลของมัน และหากเจ้าดำเนินตรงข้ามกับเราและปฏิเสธที่จะเชื่อฟังเราเราจะนำภัยพิบัติมาเหนือเจ้าเจ็ดเท่าตามบาปของเจ้า และส่งสัตว์ป่ามาท่ามกลางเจ้าซึ่งจะทำให้เจ้าสูญเสียลูกหลานของเจ้าและเราจะตัดสัตว์เลี้ยงของเจ้าและทำให้เจ้ามีจำนวนน้อยและทางหลวงของเจ้าจะร้างเปล่า และหากเจ้าไม่ได้รับการสั่งสอนจากเราโดยสิ่งเหล่านี้แต่ดำเนินตรงข้ามกับเรา เราก็จะดำเนินตรงข้ามกับเจ้าเช่นกันและเราเองจะโจมตีเจ้าเจ็ดเท่าเพราะบาปของเจ้า และเราจะนำดาบมาต่อสู้เจ้าซึ่งจะดำเนินการแก้แค้นแห่งพันธสัญญาของเราและเจ้าจะรวมตัวกันในเมืองของเจ้าและเราจะส่งโรคระบาดมาท่ามกลางเจ้าและเจ้าจะถูกมอบไว้ในมือของศัตรู เมื่อเราตัดเสบียงขนมปังของเจ้าหญิง10 คนจะอบขนมปังของเจ้าในเตาอบเดียวและเขาจะนำขนมปังของเจ้ากลับมาให้เจ้าโดยชั่งน้ำหนักและเจ้าจะกินแต่ไม่อิ่ม และหากแม้จะเป็นเช่นนี้เจ้าไม่เชื่อฟังเราแต่ดำเนินตรงข้ามกับเรา เราจะดำเนินตรงข้ามกับเจ้าด้วยความโกรธและเราเองจะลงโทษเจ้าเจ็ดเท่าเพราะบาปของเจ้า และเจ้าจะกินเนื้อของบุตรชายของเจ้าและกินเนื้อของบุตรสาวของเจ้า และเราจะทำลายที่สูงของเจ้าและโค่นเสาดวงอาทิตย์ของเจ้าและวางซากศพของเจ้าไว้บนซากศพของรูปเคารพของเจ้าและสิ่งมีชีวิตของเราจะรังเกียจเจ้า และเราจะทำให้เมืองของเจ้าเป็นซากปรักหักพังและทำให้สถานที่บริสุทธิ์ของเจ้าร้างเปล่าและจะไม่ดมกลิ่นหอมหวานของเจ้า และเราจะทำให้แผ่นดินร้างเปล่าและศัตรูของเจ้าที่อาศัยอยู่ในนั้นจะประหลาดใจ และเราจะกระจายเจ้าไปท่ามกลางคนต่างชาติและชักดาบออกมาตามหลังเจ้าและแผ่นดินของเจ้าจะเป็นถิ่นทุรกันดารและเมืองของเจ้าจะเป็นซากปรักหักพัง และแผ่นดินจะเพลิดเพลินกับวันสะบาโตของมันตราบใด ที่มันอยู่ในสภาพร้างเปล่าและเจ้าอยู่ในแผ่นดินของศัตรูแล้วแผ่นดิน จะได้พักผ่อนและเพลิดเพลินกับวันสะบาโตของมัน ตราบใดที่มันอยู่ในสภาพร้างเปล่ามันจะพักผ่อนสำหรับเวลาที่มันไม่ได้พักผ่อนในวันสะบาโตของเจ้าเมื่อเจ้าอาศัยอยู่ในนั้น และสำหรับพวกเจ้าที่เหลืออยู่เราจะส่งความหวาดกลัวเข้าไปในใจของเขาในแผ่นดินของศัตรูและเสียงของใบไม้ที่สั่นไหวจะทำให้เขาหนีไปและเขาจะหนีเหมือนกำลังถอยหนีจากดาบและเขาจะล้มลงเมื่อไม่มีใครไล่ตาม และเขาจะสะดุดกันและกันเหมือนหนีจากดาบเมื่อไม่มีใครไล่ตามและพวกเจ้าจะไม่สามารถยืนหยัดต่อหน้าศัตรูของพวกเจ้าได้ และพวกเจ้าจะพินาศท่ามกลางคนต่างชาติและแผ่นดินของศัตรูจะกลืนกินพวกเจ้า และผู้ที่เหลืออยู่ในพวกเจ้าจะเน่าเปื่อยไปในความชั่วช้าของตนในแผ่นดินของศัตรูและจะเน่าเปื่อยไปพร้อมกับความชั่วช้าของบรรพบุรุษด้วย แต่ถ้าเขาสารภาพความชั่วช้าของตนและความชั่วช้าของบรรพบุรุษพร้อมกับการละเมิดที่เขาได้ละเมิดต่อเราและที่เขาได้เดินขัดแย้งกับเรา และที่เราก็ได้เดินขัดแย้งกับเขาและได้นำเขาไปยังแผ่นดินของศัตรูหากใจ ที่ไม่ได้เข้าสุนัตของเขาถ่อมตัวลงและเขายอมรับการลงโทษแห่งความชั่วช้าของตน แล้วเราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเรากับยาอาโคบ และพันธสัญญาของเรากับยิชาก และจะระลึกถึงพันธสัญญาของเรากับอับราฮัมและระลึกถึงแผ่นดิน เพราะแผ่นดินถูกทอดทิ้งโดยเขาและเพลิดเพลินกับวันสะบาโตของมันขณะที่ว่างเปล่า โดยปราศจากเขาและเขากำลังจ่ายเพื่อความชั่วช้าของตนเพราะเขาปฏิเสธคำตัดสินที่ชอบธรรมของเราและเพราะความเป็นอยู่ของเขาเกลียดชังกฎหมายของเรา และแม้กระนั้นเมื่อเขาอยู่ในแผ่นดินของศัตรูเราจะไม่ปฏิเสธเขาและจะไม่เกลียดชังเขาจนทำลายเขาและทำลายพันธสัญญาของเรากับเขาเพราะเราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเขา แล้วเราจะระลึกเพื่อประโยชน์ของเขาถึงพันธสัญญาของบรรพบุรุษที่เรานำออกจากแผ่นดินมิสราอิมต่อหน้าต่อตาของประชาชาติเพื่อเป็นเอโลฮิมของเขาเราคือยาฮูอา เหล่านี้คือกฎหมายและคำตัดสินที่ชอบธรรมและโตรอดที่ยาฮูอาทำระหว่างพระองค์เองกับลูกหลานของอิสราเอลบนภูเขาซีนายโดยมือของโมเช